ท่องนรกอเวจีใหม่ตอนที่ 20 จริยธรรมและมโนธรรมสองคำนี้มีกันหรือไม่ พระพุทธจี้กงลงประทับทิพยานความว่า มีมารยาทสุภาพมีเมตตา ไม่ไร้ค่าที่เกิดมาเป็นชายได้ หากป๋าเต๋อซื่อเหวยละทิ้งไป อเวจีรับไว้คนใจดำ มองดูโลกโลกีเวลานี้ จิตใจของคนเกิดความหวาดกลัว ถึงแม้จะอยู่ในบ้าน แต่ก็ไม่มีความสุข ที่แท้จริงแล้วสาเหตุอยู่ที่ไหนกัน นั่นเป็นเพราะคนโลกใบนี้ มีความเห็นแก่ตัวอย่างลากลึก เลยทำให้ศีลธรรมจรรยาตกต่ำเสื่อมทราม สูญสิ้นเมตตาธรรมและมโนธรรม แต่ละคนต่างก็มีเจตนาที่ไม่ดีแอบแฝง ขบวนการทางความคิดไม่ดีงามเหมือนเก่าก่อน ไม่มีความละอายต่อบาป ก่อเวรสร้างกรรมครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะอะไรหนอ ใจคนถึงได้เปลี่ยนถึงเช่นนี้ ทั้งแข็งกระด้าง หยาบคาย ไร้เหตุผล และไม่สามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้ จนกระทั่งสร้างบาปเวรอยู่ไม่ขาด ทั้งยังพัวพันถึงผู้บริสุทธิ์ทำให้เกิดความอัปมงคลต่างๆ ขึ้นในปัจจุบัน หวังว่าชาวโลกจงตื่นรู้ ไม่ตกลงไปในก้นเหวแห่งความชั่วร้าย ไม่ทำลายตัวเองและผู้อื่น รีบสำนึกขอขมากรรม รีบบำเพ็ญปฏิบัติธรรม หากไม่สำนึกผิดแก้ไข นรกอเวจีก็มีส่วนแบ่งให้ในวันข้างหน้า จะต้องมาพบเจอกับทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุด ทั้งตะบอง พลอง มีด ดาบ เข็ม ตะปู ค้อน หนามโครกกระสุน นกไร้และสัตว์ประหลาดต่างๆ หมาทองแดง สิงโตหิน งูเหล็ก อินทรีไฟ หิน ทองแดง เหล็ก ความหนาวเหน็บ การลงโทษต่างๆทั้งหมดนี้ มีโอกาสได้เสพแต่เพียงผู้เดียว ในเวลานั้น เปลวไฟคู่ชนจากด้านบนมาถึงด้านล่าง จากด้านล่างพวยขึ้นยังสู่ด้านบน สี่ทิศบนล่างครบทุกด้านเช่นนี้ ไม่ว่าจะหนึ่งคนหรือหลายคน ก็จะต้องถูกลงโทษอย่างเต็มที่ด้วยเครื่องทรมานนั้นเช่นกัน หวังว่าชาวโลกจะตื่นตัวระมัดระวัง ฟังคำของเรา ทางชั่วอย่าได้เดิน รีบกลับตัวกลับใจ แก้ไขความผิดในอดีตให้ถึงที่สุด เอาละ ศิษย์เรา วิญญาณเจ้า จงออกจากร่างตามอาจารย์มา
ศิษย์คารวะพระอาจารย์
รีบขึ้นบนบัลลังก์บัวเถอะ
บัลลังก์บัวออกเดินทางอย่างมั่นคงไม่โคลงเคลง ระหว่างทางมีแสงระยิบระยับ เขียว เหลือง แดง ขาว สว่างไสวและงดงามเป็นอย่างยิ่ง แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันคืออะไร ในบรรดาแสงเหล่านั้นมีส่วนหนึ่งกลายเป็นร่างคน แล้วลงแช่ในสระทิพย์ชำระจิตอย่างสบายใจ นี่เป็นเพราะเหตุใดกัน
ศิษย์เหลาเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่
ศิษย์เห็นแสงระยิบระยับมากมาย บางก็กลายเป็นร่างคน แล้วลงไปในสระทิพย์ชำระจิต ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด
แสงระยิบระยับเหล่านี้ก็คือวิญญาณบุญจากสำนักรวมกุศล ในแดนยมโลกที่ออกมาว่ายเล่นน้ำ ด้วยเหตุนี้จึงปรากฏเป็นแสงระยิบระยับ เนื่องจากตอนที่มีชีวิตอยู่บำเพ็ญบ่มเพาะมาไม่เหมือนกัน จึงมีสีต่างๆแตกต่างกัน วิญญาณบุญที่อยู่ในสระทิพย์ตอนนี้ก็คือวิญญาณบุญที่บำเพ็ญสำเร็จและกำลังจะไปสู่สุคติภูมิ คนทั่วไปที่คุณสมบัติยังไม่ถึงก็จะไม่สามารถลงไปในสระทิพย์นี้ได้
ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง เบื้องหน้าคือนรกขุมที่9ท่านเซียนกวนและท่านขุนพลทั้งสองมารอต้อนรับแล้ว
ศิษย์เหลารีบเข้าไปคารวะเร็ว
ผู้น้อยคารวะท่านเซียนกวนและท่านขุนพลทั้งสอง
ท่านเมธีไม่ต้องมากพิธี คารวะท่านพุทธจี้กง เชิญตามพวกเราเข้าไปเที่ยวชมด้านในเถอะ
ลงสู่คุกอเวจีในชั่วพริบตา ไวซะยิ่งกว่าลงลิฟต์เบื้องหน้าคือเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่รอบๆวิญญาณเป็นจำนวนมาก เปลวไฟลุกโหมอย่างหนักเผาจนวิญญาณบาปไหม้เละไปทั้งตัว กลายเป็นขี้เถ้า เกิดลมพัดจู่โจมอย่างรุนแรง พัดเอาเถ้ากระดูกที่มีจำนวนมากมายดังทรายในแม่น้ำคงคาปลิวฟุ้งขึ้นไปเต็มทั่วอากาศ ด้านบนมีกลุ่มเมฆหยดลงมาเป็นน้ำฝน ตกใส่เถ้ากระดูก เมื่อเถ้ากระดูกทั้งหลายเจอกับน้ำฝนก็รวมตัวกันกลิ้งรวมกันเหมือนกับลูกบอล ยิ่งกลิ้งก็ยิ่งใหญ่ขึ้น แล้วก็กลิ้งตกลงไปในหลุมบ่อ ถูกยางของหญ้าประหลาดทำให้เหนียวติดกัน แล้วก็กลับคืนสู่รูปลักษณ์เดิม อีกด้านหนึ่ง มีชายกลุ่มหนึ่งถูกนางยักษินีฉุดกระชากกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย นางยักษินีแต่ละนาง บ้างก็สวมใส่ผ้าที่โปร่งบาง บ้างก็ใช้เพียงแค่ใบไม้มาทำกระโปรง ทั่วทั้งตัวมีลักษณะที่เซ็กซี่ กระตุ้นอารมณ์ทางเพศไปหมด พวกนางกำลังฉุดกระชากลากถู วิญญาณบาปชายอย่างไร้ความปราณี แล้วจู่ๆวิญญาณบาปชาย ก็เกิดอาการหมดกำลังอย่างฉับพลัน มือเท้าอ่อนแรง ใบหน้าและร่างกายผายผอมลง เหลือเพียงผิวหนังบางๆเพียงชั้นเดียวที่ห่อหุ้มโครงกระดูกไว้ ชายหนุ่มเหล่านั้นถูกดูดน้ำอสุจิจนหมดเกลี้ยงในชั่วพริบตา ผิวหนังเหี่ยวย่นกลายเป็นหนังเหี่ยวๆในทันที น่ากลัวมากๆ ส่วนอีกด้านหนึ่ง เห็นวิญญาณบาปถูกตัดมือตัดเท้า เสียงร้องแหบแห้งปนความโศกเศร้า นั่นเหมือนดั่งเสียงร้องของหมู ที่ร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ยังมีวิญญาณบาปที่ถูกน้ำโขกกระสุนบินเข้ามาอย่างจัง ทั้งตัวเน่าและกระดูกแหลกอย่างฉับพลันและรุนแรง เลือดไหลนองเต็มพื้น ร้องไห้เสียใจ สภาพเหมือนดั่งวัวถูกฆ่าหน้าเวทนา วิญญาณบาปทั้งหมดที่อยู่ในคุกอเวจี ต่างร้องไห้ครวญคราง ช่างน่าสงสารยิ่งนัก แล้วจู่ๆกลางเวหา ทำไมถึงได้มีฝูงปลากินคนโผล่ออกมาได้ แปลกประหลาดจริงๆ ที่นี่ร้อนขนาดนี้ แถมยังไม่มีน้ำ แล้วเหตุใดถึงมีปลาได้ล่ะ เห็นปลากินคนแหวกว่ายมา ได้กลิ่นคาวเลือดปลา แต่ละตัวอ้าปากกว้างและหุบปากลง ทันใดนั้นก็พุ่งเข้าไปฉีกกัดร่างของวิญญาณบาปเป็นชิ้นๆ ชิ้นเนื้อแต่ละชิ้นถูกกินลงท้อง กิริยาท่าทางการกิน ช่างตะกะตะกามไม่น่าดูเอาซะเลย แค่ชั่วพริบตาเดียว วิญญาณบาปก็เหลือแต่กองกระดูก กระดูกยังถูกหมาศิลากัดแทะ หมาศิลาเคลื่อนไหวช้ามาก ส่วนที่เป็นเนื้อถูกเขากินกันจนหมด แล้วหมาศิลาเพิ่งจะมาถึง มาช้าเกินไปซะแล้ว ครั้งต่อไปต้องมาให้ไวๆหน่อย หมาศิลากัดแทะกระดูกได้เหมือนเครื่องโม่เครื่องหนึ่งเลยทีเดียว ยังเห็นมีเสาเหล็กต้นหนึ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่กองกระดูกเสียงดัง ตุ๊บ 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 เหมือนกับตำแป้งทำขนมเต่าแดง แค่เดี๋ยวเดียวก็อัดออกมาเป็นก้อนๆ แต่ละก้อนปูดบวมเหมือนเต่าแดงตัวใหญ่ มหัศจรรย์มาก ท่านเซียนกวนครับ เมื่อครู่นี้ผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ถูกนางยักษินีที่เปลือยกายกลุ่มหนึ่ง ดูดกินพลังธาตุจนหมดเกลี้ยง นั่นเป็นเพราะอะไรกันครับ
ผู้ชายเหล่านั้น ตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่ชอบเข้าออกสถานเริงรมย์ ไม่เพียงแต่มักมากในกามเท่านั้น ยังชอบฉุดคล้าเด็กสาวมาทำเรื่องลามกอนาจารไม่รู้จักสำนึกผิดกลับตัวแก้ไข แล้วยังดื้อรั้นลุ่มหลงยึดติดไม่รู้จักตื่นด้วยเหตุนี้แรงกรรมจึงชักนำให้นางยักขินีที่มักมากในกามมาดูดกินน้ำอสุจิของพวกเขาทำให้ไตของพวกเขาเสื่อมสูญสิ้นพละกำลังไม่สามารถควบคุมร่างกายของตนเองได้นี่เป็นผลกรรมตอบสนองที่ชาติก่อนชอบทำเรื่องรามกอนาจารอยู่ไม่ขาดเชิญด้านนอกเถอะ
ออกไปนอกคุกได้ไม่ไกล ก็เห็นเครื่องผลักกาลเวลา ลักษณะภายนอกดูเหมือนกระสวยอวกาศมาก ชั้นแรกเหมือนกับราชวัง เรื่องผลักกาลเวลาสร้างอยู่ด้านบนของตำหนักพอดี ท่านเซียนกวนครับ เครื่องผลักกาลเวลาเครื่องนี้ เซียนลี่ท่านนั้นเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบหรือครับ
ทางสวรรค์ทักษิณได้ส่งวิญญาณบุญที่บำเพ็ญจิตญาณในชั้นเซียนจนมีกุศลถึงพร้อมมารับผิดชอบหน้าที่ดูแลที่นี่ตอนนี้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งเซียนหลี่ของที่นี่แส่จูมีนามว่าหนันอิง
เซียนลี่ท่านนี้ตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่บำเพ็ญปฏิบัติอย่างไร แล้วมีเหตุปัจจัยเช่นไร ถึงได้มีโอกาสรับผิดชอบภาระหน้าที่ที่พิเศษเช่นนี้ได้ อยู่อย่างสันโดษในเขตพื้นที่ที่ไม่มีใครมาสนใจ ช่างเงียบสงบ มีความสุข มีอิสระเสรี ในขณะที่กำลังสนทนาอยู่นั้น มีชายวัยฉกรรจ์คนหนึ่งเดินออกมาจากตำหนัก แต่งตัวแบบฆราวาสในมือถือพัดขนนก ดูคล้ายปัญญาชน
สหายธรรม ท่านพาแขกผู้มีเกียรติท่านใดมาเยี่ยมเยือนหรือ เหตุใดไม่แนะนำให้เรารู้จักบ้างเลยล่ะ
ที่อยู่ข้างๆเราท่านหนึ่งคือพระพุทธจี้กงส่วนอีกท่านหนึ่งคือชิวเซิงเหวียนจังผู้กันทรงมือเอกจากโลกมนุษย์
ที่แท้คือภิกษุผู้บรรลุธรรม และท่านผู้กันทรง ไม่ได้ออกมาต้อนรับ ได้โปรดให้อภัยด้วย ไม่ต้องเกรงใจ
ท่านเซียนลี่ครับ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ไม่ทราบว่าท่านบำเพ็ญอย่างไร เพราะเหตุใดถึงได้มีโอกาสรับผิดชอบภาระหน้าที่นี้
ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ เรายึดมั่นในจริยธรรมและมโนธรรม สองคำนี้ช่างน่าละอายใจนัก ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ ไม่ได้บำเพ็ญธรรมอะไรเลย เพียงแค่ดำรงชีวิตตามปกติกับคนทั่วไป แต่คำว่าจริยธรรมและมโนธรรม สองคำนี้เราสามารถประคองรักษาไว้ได้ดี ในขณะที่เราป่วยหนักและกำลังจะสิ้นใจ เราเห็นท่านไทสั่งเต่าจูหรือว่าท่านเหล่าจื้อกวักมือเรียก ดังนั้นเราจึงตามไป เราเองก็ไม่ได้เลื่อมใสศรัทธามาก่อน หลังจากที่เราถูกส่งข้ามแดน เราก็ตั้งใจบำเพ็ญฝึกฝนสัจธรรมคัมภีร์ในศาสนาเต๋า เมื่อครบวาระแล้วก็ถูกส่งมารับภาระหน้าที่อยู่ที่นี้
ตอนสมัยที่มีชีวิตอยู่ ยึดมั่นประคองรักษาจริยธรรมและมโนธรรม ก็เลยมีโอกาสที่ดีเช่นนี้ ถ้าหากตลอดชีวิต ชาวโลกสามารถรักษาคุณธรรม8ได้ครบหมดทุกข้อ โดยไม่เกียจค้านและเหนื่อยหน่าย จะมีเกียรติสูงส่งขนาดไหน ไม่ทราบว่าที่นี่ได้จัดสรรตำแหน่งเซียนลี่ไว้กี่ตำแหน่ง
จัดสรรไว้ 3,600 ตำแหน่ง ขณะนี้มีผู้ดำรงตำแหน่งยังไม่ถึง10 ท่าน ดังนั้นหากการต้อนรับขาดตกบกพร่องไป ต้องขออภัยด้วย ท่านเมธีได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรก เรามีป้ายทองติดตัวอยู่แผ่นหนึ่ง ขอมอบให้ท่านเป็นที่ระลึก
ท่านเซียนลี่เมตตา ผู้น้อยไม่มีความดีความชอบไหน เลยจะกล้ารับรางวัล ยื่นมือไปรับป้ายทอง แต่เพื่อไม่ให้ท่านเสียน้ำใจ ผู้น้อยจะขอรับไว้
คืนนี้ดึกแล้ว กลับกันเถอะ
น้อมส่งท่านพุทธจี้กง ท่านเมธีค่อยๆไป
ขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยอำนวยความสะดวก ศิษย์น้อมส่งพระอาจารย์